ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สังขารุเบกขาญาณิเทศ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบสาม สังขารุเบกขาเท่าไร ย่อมเกิดขึ้นด้วยอำนาจสมถะ สังขารุเบกขาเท่าไร ย่อมเกิดขึ้นด้วยอำนาจวิปัสสนา สังขารุเบกขาแปด ย่อมเกิดขึ้นด้วยอำนาจสมถะ สังขารุเบกขาสิบย่อมเกิดขึ้นด้วยอำนาจวิปัสสนา สังขารุเบกขาแปด ย่อมเกิดขึ้นด้วยอำนาจสมถะเป็นไฉน ปัญญาที่พิจารณานิวรณ์และวางเฉย เพื่อได้ปฐมฌาน เป็นสังขารุเปกขาญาณหนึ่ง ปัญญาที่พิจารณาวิตกวิจารและวางเฉย เพื่อได้ทุติยฌาน เป็นสังขารุเปกขาญาณหนึ่ง ปัญญาที่พิจารณาปิติและวางเฉย เพื่อได้ตติยฌาน เป็นสังขารุเปกขาญาณหนึ่ง ปัญญาที่พิจารณาสุขและทุกข์และวางเฉย เพื่อได้จตุตถฌาน เป็นสังขารุเปกขาญาณหนึ่ง ปัญญาที่พิจารณารูปสัญญา ปฏิฆสัญญา และนานัตตสัญญาละวางเฉย เพื่อได้อากาสานัญจายตนะสมาบัติ เป็นสังขารุเปกขาญาณหนึ่ง ปัญญาที่พิจารณาอากาสานัญจายตนะสัญญาละวางเฉย เพื่อได้วิญญาณัญจายตนะสมาบัติ เป็นสังขารุเปกขาญาณหนึ่ง ปัญญาที่พิจารณาวิญญาณัญจายตนะสัญญาละวางเฉย เพื่อได้อากินจัญญายตนะสมาบัติ เป็นสังขารุเปกขาญาณหนึ่ง ปัญญาที่พิจารณาอากินจัญญายตนะสมาบัติละวางเฉย เพื่อได้เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ เป็นสังขารุเปกขาญาณหนึ่ง สังขารุเปกขาญาณแปดเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นด้วยอำนาจสมถะ
สังขารุเปกขาเกิดขึ้นด้วยอำนาจของสมถะแปด เกิดขึ้นด้วยอำนาจของวิปัสสนาสิบ สังขารุเปกขาได้แก่การปล่อยวาง การมีใจเป็นกลาง การไม่ยึดติดในนามรูปที่เกิดและดับแล้ว การไม่ยึดติดการไม่เกี่ยวเกาะในนามรูป เพราะรู้และเห็นตามความเป็นจริงว่านามรูปนั้นเป็นสภาวะธรรม คือสภาวะที่เป็นจริง เป็นความว่างเปล่าทุกๆขณะเนื่องจากเกิดขึ้นและดับไป เมื่อเกิดขึ้นและดับไปแล้วนั้นย่อมแปรเปลี่ยนไปจากเดิม เมื่อเกิดขึ้นและดับไปแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วนั้น จึงเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ของของเรา ไม่ได้เป็นเรา ไม่ได้เป็นตัวตนของเรา ไม่ได้เป็นสัตว์เป็นบุคคล ไม่ได้เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เมื่อเข้าใจตามความเป็นจริงอย่างนี้ ก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ยึดติด ไม่เกี่ยวเกาะในนามรูปนั้น เพราะนามรูปนั้นไม่ได้เป็นของของเรา ไม่ได้เป็นเรา ไม่ได้เป็นตัวตนของเรา เนื่องจากเกิดขึ้นและดับอยู่ตลอดเวลา แปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลา สังขารุเปกขาแปดประการที่เป็นไปในฝ่ายของสมถะ หรือเกิดขึ้นจากความสงบแห่งจิต คือในขณะที่จิตประกอบไปด้วยความสงบ ซึ่งเป็นจิตที่ประกอบด้วยปัญญา เป็นความสงบที่เกิดขึ้นตามลำดับตามลำดับ จากคณิกสมาธิสมาธิชั่วขณะ สู่ความสงบแห่งจิตมั่นคงขึ้น ที่เรียกว่าอุปจารสมาธิ สมาธิใกล้เคียงแห่งความสงบอย่างแนบแน่น เมื่ออุปจารสมาธิมีกำลังมากขึ้นเพิ่มขึ้น ความเป็นอัปปนาสมาธิก็เกิดขึ้น คือเป็นสมาธิความสงบแห่งจิตอย่างแนบแน่นเกิดขึ้น ในขณะนั้นก็ละนิวรณ์ห้า คือละกามฉันทานิวรณ์ ได้แก่โลภะเจตสิกที่เกิดขึ้น พยาปาทานิวรณ์ ได้แก่ละโทสะเจตสิก ในขณะนั้น ถีนเจตสิก คือความท้อแท้ท้อถอยก็ไม่เกิดขึ้น มิทธเจตสิก คือความง่วงเหงาเสื่องซึมก็ไม่เกิดขึ้น และวิจิกิจฉาเจตสิก คือความสงสัยในสภาพธรรมก็ไม่เกิดขึ้น เป็นอันว่าความสงบแห่งจิตที่ประกอบด้วยปัญญาเกิดขึ้นนั้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นการระวัง นิวรณ์คือกิเลสที่กางกั้นจิตไม่ให้เข้าถึงความดีนั้นไม่ให้เกิดขึ้น และเป็นการข่มนิวรณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนั้นไม่ให้เกิดขึ้น เมื่อความสงบแห่งจิตคืออัปปนาสมาธิซึ่งเป็นสัมมาสมาธิเกิดขึ้น ก็เป็นการระงับนิวรณ์ในขณะนั้น คือเป็นการวางเฉย เป็นการปล่อยวาง เป็นการไม่ติดข้อง เป็นการไม่เกี่ยวข้อง ไม่ยึดติดในนิวรณ์นั้น เพื่อยังฌานคือปฐมฌานให้เกิดขึ้น ปฐมฌานนั้นประกอบไปด้วยองค์ฌานคือวิตก วิจาร ปีติ สุข และเอกคตา ปัญญากำหนดรู้ วิตกและวิจารว่าเป็นเพียงเจตสิกอันหนึ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ปัญญาพิจารณาเห็นการเกิดขึ้นและดับไป ของวิตกและวิจารนั้นและวางเฉย เพื่อยังทุติยฌานให้เกิดขึ้น ชื่อว่าเป็นสังขารุเปกขาญาณ ปัญญาพิจารณาละปิติและวางเฉย เพื่อได้ตติยฌาน ปัญญาละสุขและทุกข์และวางเฉยเพื่อได้จตุตฌาน ปัญญาในการพิจารณาสิ่งที่จำหมาย ซึ่งเป็นความจำในรูป ซึ่งเป็นความจำในสิ่งที่เกิดขึ้นกระทบให้รู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทางใจ ที่เรียกว่ารูปสัญญาก็ดี ปฏิฆสัญญาก็ดี และนานัตตสัญญาและวางเฉย เพื่อได้อากาสานัญญายตนะสมาบัติ ปัญญาพิจารณาอากาสานัญญายตนะสัญญาและวางเฉย เพื่อได้วิญญาณัญญายตนะสมาบัติ ปัญญาพิจารณาวิญญาณัญญายตนะสัญญาและวางเฉย อย่างอาจินจัญญายตนะสมาบัติให้เกิดขึ้นก็จัดเป็นสังขารุเปกขาญาณ ปัญญาพิจารณาอาจินจัญญายตนะสัญญาเกิดขึ้นและวางเฉย เพื่อได้เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ก็จัดเป็นสังขารุเปกขาญาณ นั่นก็คือเมื่อความสงบแห่งจิตเกิดขึ้น อันเป็นความสงบอย่างแนบแน่นที่ประกอบไปด้วยปัญญา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นอัปปนาสมาธิ เมื่อปฐมฌานเกิดขึ้น ซึ่งปฐมฌานนั้นประกอบไปด้วย วิตกวิจารปีติสุขและเอกคตา เมื่อปฐมฌานเกิดขึ้นนั้น ก็วางเฉยในนิวรณ์ทั้งห้า เมื่อทุติยฌานเกิดขึ้น เนื่องจากละวิตกและวิจารเสียได้ การละวิตกวิจารในปฐมฌานนั้นได้ ก็ได้ชื่อว่าเป็นสังขารุเปกขาในทุติยฌาน เมื่อปฐมฌานเกิดขึ้นนั้น เพราะละปีติได้ การละปีติได้นั้น เป็นสังขารุเปกขาคือวางเฉยในตติยฌาน เมื่อจตุตฌานเกิดขึ้นนั้น เป็นการปล่อยวาง คือการละสุขและทุกข์ และวางเฉยในสุขและทุกข์นั้น เป็นสังขารุเปกขาญาณในจตุตฌาน การเป็นกลางในสุขและทุกข์ เพราะละสุขและทุกข์ ในจตุตฌานนั้น ก็จัดเป็นสังขารุเปกขา องค์ฌานซึ่งเป็นตติยฌาน อันประกอบไปด้วยอุเบกขาและเอกคตาเกิดขึ้น ก็จัดเป็นสังขารุเปกขา และการละอากาสานัญจายตนะ เพื่อบรรลุวิญญาณัญจายตนะก็ดี ละวิญญาณัญจายตนะเพื่อบรรลุ อาจินจัญญายตนะก็ดี และอาจินจัญญายตนะเพื่อบรรลุ เนวสัญญานาสัญญายตนะก็ดี นั่นก็คือการละองค์ฌานได้ในแต่ละระดับในแต่ละฌานนั้น จัดเป็นสังขารุเปกขาที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจของสมถะ สำหรับข้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความจากสัทธัมมปกาสนี อรรถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา สังขารุเปกขาญาณนิเทศ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บัดนี้ พระสารีบุตรเพื่อแสดงการกำหนดจำนวนแห่งสังขารุเบกขา จึงกล่าวคำมีอาทิว่า สังขารุเบกขาเท่าไหร่ ในคำเหล่านั้น คำว่า ด้วยอำนาจสมถะ ได้แก่ ด้วยอำนาจสมาธิ คำว่า ที่พิจารณานิวรณ์ ได้แก่ กำหนดนิวรณ์ห้า โดยภาวะที่ควรละ คำว่า และวางเฉย ได้แก่ การดำรงมั่น เพราะมุ่งจะละนิวรณ์ทั้งหลาย เพราะวางเฉย โดยเข้าถึงความไม่ขวนขวาย แม้ในการละนิวรณ์เหล่านั้น คำว่า เป็นสังขารุเปกขา ได้แก่ การเพ่งดูสังขารทั้งหลาย กล่าวคือนิวรณ์ ด้วยการไม่ทำความขวนขวาย ในการละนิวรณ์ ในวิตกวิจารเป็นต้น และในอุปาทะเป็นต้นก็มีนัยยะนี้ ในสมถะ ญาณสำเร็จด้วยภาวนา อันมีกำลังในส่วนเบื้องต้น อันใกล้อัปปนาวิถี ชื่อว่าสังขารุเปกขา